สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับ ที่มาขอความช่วยเหลือจากรายการโหนกระแสนะครับ ว่าโดนอดีตแฟนที่เป็นตำรวจข่มขู่คุกคามนะครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดครับว่าอดีตแฟนที่เป็นตำรวจนะครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ คุณผู้หญิงใช้นามสมมุติว่าคุณหวานนะครับ คุณหวานเนี่ยทำงานเป็นพนักงานต้อนรับที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เจอกับคุณผู้ชายที่เป็นตำรวจนะครับ ก็คือเหมือนมาใช้บริการโรงแรมแล้วก็มาบ่อยๆนะครับ จนแบบสนิทสนมกันนะครับ ก็มีการสนิทกันถึงขั้นแบบเออคุณหวานฝากเอ้ยมีใบแจ้งความนะ ฝากไป ใบค่าปรับอะไรเงี้ย ฝากไปฝากไปจ่ายให้หน่อยนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็พูดคุยกันมาจนคบหากัน แล้วก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ ประมาณนั้น ระหว่างที่คบหากันน่ะ ปัญหาแรกคือเรื่องของการยืมเงินนะครับ ฝ่ายชายจะยืมเงินคุณหวานบ่อยๆ บ่อยครั้งนะครับ ห้าร้อย พันหนึ่งอะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ก็คือเบ็ดเสร็จก็คือสมมติยอดมันหมื่นหนึ่ง แต่พอใช้คืนจริงๆก็อาจจะใช้คืนแค่พันสองพันสามพันก็คือไม่เคยได้ครบ แล้วก็ย้ำเป็นว่าคำว่ายืมนะครับ ประมาณนั้น ปัญหาต่อมานะครับ ก็คือเรื่องของ เก๊กฮวยมีฟองนะครับ มันจะมีการแบบส่งรูป อันนี้มันจะมีแชทไลน์ที่มาเปิดในรายการนะครับ ว่าแบบส่งรูป เก๊กฮวยมีฟองในกระป๋องมาว่าเออเนี่ยเดี๋ยวกลับช้าหน่อยนะ ขอแบบสังสรรค์กับ น้องในโรงพักหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีรูป ตู้เย็นนะครับ ที่มีเก๊กฮวยมีฟองเนี่ยเต็มตู้ไปหมดนะครับ บอกว่าเนี่ยมีผู้มีอุปการะคุณสนับสนุน ซึ่งตู้เย็นนี้อยู่ในสอนอนะครับ ย้ำว่าอยู่ในสอนอ อ่ะ ต่อมาก็จะมีเรื่องของเว็บกพนขออนุญาตใช้คำย่อนะครับ เดี๋ยวกลัวโดนกลัวกลัวโดนแบน <laughs> ก็จะมีการแบบเหมือนยืมโทรศัพท์คุณหวานเนี่ยบอกเออเนี่ยขอยืมโทรศัพท์หน่อยจะเล่นเกม แต่ว่าเหมือนกับที่คุณหวานแกแอบสังเกตเนี่ยมันไม่ใช่เล่นเกม มันคือการไปเล่นเว็บกพนอะไรนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ที่พีคสุดเลยก็คือเหมือนกับมันจะมีอยู่ช่วงนึงที่ทางฝ่ายชายเนี่ย ผ่าตัดไส้ติ่งนะครับ แล้วก็มีอาการแบบหงุดหงิดขี้โมโหนู่นนี่ทางคุณหวานตอนแรกก็ยังมองโลกในแง่ดีนะครับ ว่าแบบ หงุดหงิดเพราะว่าเจ็บแผลหรือเปล่า เพราะว่าเวลาผ่าตัดมันจะต้องแบบใช้เวลาพักฟื้นนะครับ ประมาณนั้น แต่สิ่งที่สิ่งที่น่าตกใจคือคุณหวานเนี่ยไปเจออุปกรณ์ ยสตนะครับ ในการใช้ยสตเนี่ย ในห้อง ก็คือจะเป็นตัวน้ำแข็งนะครับ ขอใช้คำย่อหมดนะ <laughs> ไปแปลเป็นภาษาอังกฤษกันเอง แล้วก็แบบว่าทางฝ่ายชายก็ไม่ยอมรับนะครับ บอกว่าเนี่ยมันเป็นหลักฐานที่แบบได้มาจากการ จับคนร้ายอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับแต่เหมือนคุณหวานแกก็ไม่ไม่ค่อยเชื่อนะครับแล้วก็ด้วยความ สถานการณ์หลายอย่างจนแบบมันมีการคาดคั้นกันเกิดขึ้นฝ่ายชายก็เลยพาคุณหวานนะครับก็ตอนมาอยู่ด้วยกันจะพาคุณหวานไปเปิดห้อง แล้วก็เสพยสตให้ดูเลย ว่าแบบเออเนี่ยผมเป็นอย่างเงี้ยคุณรับได้หรือเปล่านะครับประมาณนั้นก็เลยแบบเป็นที่มาว่าแบบโอ้โหทั้ง การพนันทั้งยืมเงิน ทั้งใช้ยสต อยู่ในตำรวจคนเดียวกัน ก็คือ มันก็เลยเป็นที่มาของการแบบว่าพอมันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเรื่อยๆนะครับก็เลยแบบ รู้สึกว่า เหมือนจะฝากความหวังในการสร้างครอบครัวกับผู้ชายคนนี้แต่มีทั้งแบบทุกเรื่องที่รวมกันก็คือเขาจะเป็นสามีที่ดีได้หรอเขาจะเป็นพ่อของลูกที่ดีได้หรอซึ่งมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสักอย่างอะไรเนี่ยครับจนเธอตัดสินใจเลิกนะครับและการตัดสินใจเลิกเนี่ย ตอนแรกเหมือนกับฝ่ายชายนะครับมีการแบบยืมโทรศัพท์ไปแล้วเธอค่อยมาค้นพบทีหลังนะครับว่ามันมีการโอนเงินจากบัญชีในตัว Mobile Banking นะครับของเธอออกไปจนแบบหมดซึ่งมูลค่าเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทนะครับก็เลยคราวนี้มันก็เลยมีการทวงถามกันแล้วก็แต่ก็คือไม่ได้คืนนะครับจนเป็นที่มาของการแบบ ไปร้องเรียนใช้หลักฐานทั้งหมดที่เธอมีก็คือตัวคุณหวานเนี่ยมีการแบบ แอบถ่ายถ่ายตัวแชทถ่ายตัวเว็บพอนอนะครับแล้วก็ มีทั้งทางภาพ ในการใช้ยสตนะครับ ภาพตัว เก๊กฮวยมีฟองทุกอย่างมันมันคือคือที่มาเปิดในรายการเนี่ยก็คือไปร้องเรียนซึ่งตัว ตัวเจ้าตัวเนี่ยตอนแรกเป็นแค่สารวัตรแล้วก็มีการสมมุติอยู่สนหนึ่งย้ายไปสนสองแล้วก็ได้เลื่อนตำแหน่งเป็น รองผู้กำกับแล้วมีการย้ายไปสนสามอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังสอบผู้กำกับอยู่ซึ่งแบบ ที่พึ่งของประชาชนมาครบทุกฟอร์แมตเลยก็แบบ มันก็ไม่ควรไหมอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นและและเธอก็รวบรวมหลักฐานแล้วก็ยื่นไปนะครับแต่ปรากฏว่า เรื่องที่เธอยื่นไปทั้งหมดใช้เวลามาทั้งหมดสองปียังไม่มีความคืบหน้านะครับแล้วก็เธอเริ่มมีการแบบโดนข่มขู่คุกคามจากตัวฝ่ายชายนะครับก็เลยเป็นที่มาขอไปขอความช่วยเหลือจากทนายที่มาออกในรายการนะครับก็ ทางทนายก็มาอธิบายให้ฟังว่าอันเนี้ยเหมือนกับ ข้าราชการเนี่ยเป็นเหมือนตำรวจเนี่ยเป็นคนของประชาชนแต่ปรากฏว่ามาทำตัวอย่างนี้แล้วจะให้ประชาชนพึ่งใครนะครับประมาณนั้นแล้วก็เหมือนมีการสอบสวนจริงๆแต่อ่ะเรื่อง ไอ้ยสตนะครับก็บอกว่าเอ่อใช้คำว่าเป็น เหมือนกับ อ่าอ๋อเอามา ที่เห็นไอ้พวกยสตทั้งหลายแหล่เนี่ยคือเป็นของกลางที่เอามาใช้ในการสืบสวนอะไรประมาณนั้นนะครับและส่วนเว็บพอนอก็เหมือนกับ ใช้ในการ ค้นหาข้อมูลอะไรเงี้ยประมาณนั้นก็คือเหมือนกับว่ามันก็จะมีต้นสังกัดที่ในคณะกรรมการที่สอบเนี้ย ว่า มามาแก้แก้ข้อกล่าวหาทีละข้อนะครับส่วนเรื่องยืมเงินก็บอกว่า เป็นการ คบเหมือนกับใช้คำว่าเป็นให้โดยเสน่หาเพราะว่าเป็นคนรักกันนะครับประมาณนั้นอันนี้คือฝั่งของที่ทนายก็คือว่าที่เท่ามาทั้งหมดมันมันที่แก้ต่างมามันมันไม่โอเคเพราะในความเป็นจริงมันคือมันมีหลักคนคุณหวานมีหลักฐานครบทุกอย่างนะครับแล้วก็เรื่องมันไม่คืบหน้านะครับประมาณนั้นแล้วก็ทางมุมมองของรองแต้มนะครับรองแต้มก็บอกว่า เอ่อผิดทุกอย่างผิดวินัยทั้งในในเวลาราชการเนี่ยในยุคแกคือไม่ได้เลยนะครับเรื่องเรื่อง เอ่อ ของมึนเมาทั้งหลายเนี่ยไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เนี่ยมีทั้งหลักฐานภาพถ่ายทุกอย่างเนี่ย มันควรจะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนใหม่เพราะมันแล้วก็คนที่ควรจะโดนด้วยก็คือผู้กำกับแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่แบบ ก็เข้าใจว่ามันคือแบบอาจจะเป็นน้ำท่วมปากว่าอยู่ในอยู่ในสน.เดียวกันแต่มันก็คือเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วก็ทำไมผู้กำกับไม่มาตรวจสอบนะครับประมาณนั้นแล้วก็จะมีทางของ เอ่อ หน่วยงานที่เกี่ยวกับเรื่องกับเรื่องการคุ้มครองพยานนะครับก็คือทางพี่หนุ่มแกก็ฝากแกก็ถามว่าแบบตอนเนี้ยน้องมาแบบคุณคุณหวานนะครับมาเหมือนมาเปิดขนาดนี้แล้วอะ แล้วจะยังไงเขาก็ตัวคุณหวานก็ห่วงความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ครอบครัวญาติพี่น้องนะครับประมาณนั้น เพราะมันมีข้อความข่มขู่ว่าแบบว่า เนี่ยเดี๋ยวจะแบบระบงระเบิดอะไรว่ากันไปนะครับประมาณนั้นก็ทางหน่วยคุ้มครองพยานเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณหวานกรอกเอกสารนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องถึงผู้ใหญ่ก็สเต็ปการคุ้มครองมันก็จะมีประมาณว่า ส่งส่งเจ้าหน้าที่ไปคุ้มครองแต่ถ้ามันหนักข้อขึ้นมานะครับประมาณนั้นก็อาจจะมีการย้ายที่อยู่อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ทางรองแต้มก็อธิบายว่าไอ้ที่เวลา ที่ทางผู้ชายเอาโทรศัพท์ของคุณหวานไปโอนเงินแต่ละครั้งเนี่ย ในการคิดคดีอ่ะมันคิดเป็นครั้งๆนะครับซึ่งทางคุณหวานว่าเนี่ยทั้งหมดประมาณมากกว่าห้าสิบครั้งซึ่งรองแต้มก็คำนวณให้นะครับว่า เอ่อเนี่ย ติดคุกจริงๆประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปีนะครับแต่ในในโทษความเป็นจริงอ่ะมันจะได้ประมาณยี่สิบปียังไม่รวมโทษอื่นอีกนะครับประมาณนั้นก็ ก็ใช้คำว่าต้องเป็นกำลังใจให้คุณคุณหวานนะครับที่ออกมาที่กล้าออกมาพูดเรื่องนี้นะครับก็ ย้ำอีกทีนะครับว่าทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับก็เราก็ต้องส่งเสริมให้คนดี ได้มีอำนาจในการดูแลนะครับแล้วก็ส่วนคนไม่ดีก็ต้อง ได้รับการลงโทษอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นใครคิดเห็นยังไงกับกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ